กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยกับ Arcana Tactics กับผมวันนี้ครับตัวละครลับตัวต่อไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือ Alchemist นั่นเองครับขอบอกเลยว่างานภาพดูดีมากจริงๆนะครับความสามารถเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับก็เป็นสายสปิริตนะโอ้ใครที่เล่นสายเป่าแตรเนี่ยแล้วทำตัวแตรไม่ทันตัวนี้ก็โอเคนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวธาตุแสงด้วยนะครับแล้วก็เป็น DPS skill น่าสนใจมากครับเป็นตัวแรกเลยนะครับที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนศัตรูเปลี่ยนธาตุของศัตรูได้อะอย่างน้องเขาเป็นธาตุแสงใช่ไหมแล้ว skill ของเขาคือเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นธาตุมืดก็จะทำให้เราเนี่ยโจมตีเข้าแรงขึ้น 30% ตามระบบการชนะธาตุนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากแล้วก็ Attack เป็น Attack เวทนะครับอันนี้ ส่วนอันต่อไปครับวงเวทจุดอ่อนเมื่อโจมตี 5 ครั้งครับสร้างความเสียหายเวท 160% ของ Attack เวทบวกไปอีก 230 หน่วยแก่ศัตรูและลด Defense เวทลงอีก 200 หน่วยนะครับอันสุดท้ายครับเพิ่มความเสียหายทั้งหมดที่ทำต่อศัตรูธาตุมืดอีก 25% บอกเลยว่าถ้าน้องเขาได้ยืนยิงนะครับ ใครก็ร่วงได้ง่ายๆเลยครับเพราะโดนทั้งเปลี่ยนธาตุโดนทั้งลด Defense เวทนะฮะสุดๆไปเลยครับตัวนี้ ส่วนวิธีการผสมนะครับก็จะมาจาก Stinger กับ Nymph นะครับซึ่งแน่นอนพอเป็นตัวละครลับแล้วเนี่ยเราจะเป็นต้องมี Stinger แล้วก็ต้องมี Nymph ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมี cube 3 ลูกมันถึงจะปรากฏ Alchemist ขึ้นมาให้เรา craft นะครับ ส่วนวิธีการได้ตัวละครมาก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือจะมีกระป๋องตู้ใหม่นะครับก็ผมเปิดไปเนี่ยครับประมาณ3เซตเท่านั้นเองนะครับก็ได้น้องเลเวล3มาเลยครับคือได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไปลุยเนื้อเรื่องที่มันเป็นแบบ special นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ยังมีเวลาอยู่อีกหลายวันนะฮะใครที่ไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเก็บไว้หน่อยก็ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเป็น Duelist นะครับน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของการลง dungeon Alchemist เลยก็แล้วกันนะครับซึ่งเหมือนเดิมครับผมจะลงแค่ระดับยากที่2เท่านั้นเพราะว่าที่3ไม่ไหวจริงๆครับมันยากจริงๆนะฮะแล้วก็ถามว่ามันยากขนาดไหนจากประสบการณ์แล้วนะมันไม่ยากเท่า Pirate ครับที่ผ่านมา3ตัวเนี่ย Pirate Viking และ Alchemist เนี่ยผมว่า Pirate ยากสุดแล้วนะครับแล้วก็ลองลงมาก็น่าจะเป็นไวกิ้งแล้วก็ตัวนี้น่าจะง่ายสุดเลยนะครับลองดูกันละกันเนาะอ๋อแล้วก็ความสามารถนะครับคือต้องบอกว่าไอ้ dungeon เนี้ยครับเวลาลงไปเจอแต่ศัตรูที่มันเป็นนักเวทหมดเลย แล้วก็เรื่องของ3ดาวก็ไม่ได้เก็บยากมากมายนะถ้าเกิดใครเล่นสายสปิริตน่าจะเก็บได้ง่ายๆนะเพราะว่าต้องผสม High Spirit 4 ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าห้ามใช้เกรด major นะครับอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับงั้นผมเริ่มเลยแล้วกันนะ อ๋อ เอาไงดีเอาไงดี ลงไปก่อนเนี่ยสังเกตศัตรูเป็นนักเวทหมดเลยนะครับ ทำ Blacksmith เลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะเก่งตั้งแต่ wave แรกเลยเราก็พยายามทำตัวที่มันเก่งๆตั้งแต่แรกไว้เลยนะครับ ไป เห็นป่ะเห็นป่ะวูบไปแล้วหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากชนะง่ายหน่อยก็หาตัวที่มันป้องกันเวทมาครับ แต่เวลาเจอบอสก็เท่านั้นนะ <laughs> บอสมันเปลี่ยนธาตุเรามันอะไรเรา เฮ้ยตังค์ไม่พอเวรกรรมอ่ะล็อกไว้ แล้วก็เพิ่มช่องด้วยลืมอันนี้เอาสปิริตขึ้นมาแล้วกันสปิริต2ตัวได้ buff เรียบร้อย มีโอกาสเพิ่มพลังความเร็วเพิ่มต้องบอกเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ โอเคชิวๆไป wave นี้ถ้า wave แรกชิว wave ต่อไปก็ชิวครับ Blacksmith ผมว่าผมจะใช้ Blacksmith 2ตัว Enchanter เหรอเดี๋ยวทำ High Spirit ก่อนแล้วกัน นี่เอานักเวทไปยิงไป เริ่มไม่ไหวแล้วครับ <laughs> wave 3เริ่มไม่ไหว โอเค ต้องเพิ่มปราการแนวหน้าครับ Guardian นี่เอาได้ละ High Spirit เอาอีก นักเวทก็ต้องใช้บ้างเนาะ ไป เพราะเดี๋ยวจะทำ Nymph ไง เนาะมันต้องมีนักเวทด้วยถ้าผมจำไม่ผิดอะนะต้องมีปะวะลืมอ๋อไม่ต้องนี่หว่าใช้ Bard กับ Enchanter นะครับ เดี๋ยวทำ Enchanter เลยก็ได้ โอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ทำไม่ได้เลยฮะ ไป Enchanter Bard ยังทำไม่ได้ซื้อเลยแล้วกันนะ โอเค Nymph มาก่อนครับ Nymph heal ได้ครับต้องเอานิ้วเอา Nymph ไม่ใช่นิ้ว Nymph มา heal ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือใช้ Archer เยอะ นะครับ ก็คือเป็น Stringer นั่นเองครับ Blacksmith กับ Sniper โอเค ตอนนี้เพิ่มตัวละครอีกตัวนึงแล้วเพิ่มไปเลยแล้วกัน พิศาจไปแล้วกัน ไป โอเค เรียกได้ว่าอาการน่าเป็นห่วงครับอาการร่อแร่ครับผม อุ้ยได้สปิริตเยอะเอาอีกเลยผสมอีกมา <laughs> เฮ้ยแต่ผสมมากไปก็ไม่ดีนะเหตุผลเพราะว่าคือเราต้องใช้สปิริตในการ up ตัวด้วยไงโดยเฉพาะไอเนี่ยเราใช้เยอะมาก Servant เนี่ยใช้โคตรเยอะเลย ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีไป ต้องผสมถึง4ตัวด้วยกันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวทำ Undine กับซิลนี่ทำเยอะหน่อยทำแตรเขียว ทำตัวแตรเป่าแตรปูนปูน ปีลิตมาละโอเคมา Enchanter Servant เดี๋ยว ยังไม่ผสมแล้วกันเพราะว่าแทงตอนนี้มันยังไม่ไหว Archer ทำ Sniper Stinger ได้ละโอเคตอนนี้ก็ทำ Alchemist ได้แล้วนะครับมาแล้วครับผม <laughs> Alchemist อาจจะต้องทำหลายตัวหน่อย เอาอะไรต่อดีเนี่ย ทำตัวที่ต้องการไม่ได้เลยครับตอนนี้ งั้นเอา Wizard ไปก่อนแล้วกัน ไป เล่นแร่แปรธาตุพอเล่นแร่แปรธาตุแป๊บเดียวศัตรูแตกเลยครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ยใช้ได้เลย Blacksmith เหรอตังค์ไม่พอว่าจะซื้อมาเลย นี่ก็ทำ Blacksmith ได้แต่ว่าไม่ทำแล้วกันเดี๋ยวรอซื้อ Sorcerer ก็ไม่ได้ใช้เนาะ เฮ้ยติดใจ Alchemist อ่ะอาจจะทำ Alchemist เพิ่ม <laughs> ติดใจ Alchemist ว่ะยังไงมันก็เป็นสายสปิริตอยู่แล้วเนาะ เวรกรรมลืมซื้อโอ้ไม่ทัน ทำ Enchanter ต่อ แล้วก็ทำ Shaman โอเค Servant ขึ้นซิลได้ยังนะ น่าจะยังเก็บไว้ก่อน นักเวทพอแล้วมี2ตัวที่เกียจรีไปเลยแล้วกันตอนนี้ยังไหวอยู่ ไป แนวหน้าเริ่มยืนไม่ไหวแล้วครับ นี่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นในนี่ก่อน เนี่ยเชดนะครับก็ใช้ Berserker Druid กับ Barbarian ไม่มีเลยสักตัวเวรกรรม จะทำ Alchemist อีกตัวปะล่ะมีนักธนูแล้วเนี่ย <laughs> มีนักธนูแล้วเนี่ย สปิริต โอ้โหพูดถึงสปิริตมา จัดไปเด Stinger มา แล้วก็เดี๋ยวทำไอ้นี่อีกเนาะ Alchemist สักตัวหนึ่งติดใจอ่ะติดใจเดี๋ยวดู Nymph ก่อน Nymph ใช้อะไรนะ Bard ใช่ไหม Bard กับ Enchanter โอ้ยแย่ละอาการน่าเป็นห่วงไม่มีเลย มา ไม่ใช้ธนูเยอะไง เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้องอัปเกรดแท้งแถวหน้าไงครับ แล้วก็พระด้วยเรายังไม่มีพระเลย พระผมก็เตรียมไว้แล้วเนาะขาด Cleric ตัวเดียวเลยอะผสมกันแล้วกัน โอ้ตัวก็ไม่มีเวรกรรมซื้อเลย Cleric มา โอเคแต่ว่าแถวหน้าเดี๋ยวแถวหน้าหายไม่ได้ครับไว้ก่อน เพิ่มอีกช่องหนึ่ง โอเค ถ้าได้ สปิริตอีกตัวหนึ่งนะ เอาไงเดี๋ยววะเนี่ยแถวหน้าเริ่มยืนไม่ไหวละ ทำไงดีทำไงดี Nymph Bard กับ Enchanter ยังใช้ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งโอเคไปลองดูครับไหวไหม โอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ แต่ได้อีกไม่นานครับเดี๋ยวจะไม่ไหวละ พิซซ่าซื้อไว้หน่อยแล้วกัน โอ้โหไม่มีตัวที่ต้องการ งั้นก็เดี๋ยวทำนิมแล้วกัน ไม่มีอ่ะทำไม่พออ่ะใช้ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวทำ ไอ้พวกนี้เลยแล้วกัน สุ่มมาดิ <laughs> ได้ Archer ว่ะ ไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ มาละเฮ้ย quest แต่เป็น wizard อะช่างมัน โอเค Bard มาแล้วครับรอ Enchanter Enchanter ซื้อเลยแล้วกันไป Nymph โอเค Alchemist มาอีกตัวหนึ่ง จัดไปยิงให้โบบาโบบาไปเลย wizard refresh ไม่ได้แล้วด้วยเอาเปิดกระป๋องดิมีแต่โลกขายไปเลยแล้วกันไม่ได้ใช้ไป Alchemist 2ตัวพอแล้วนะ ไปทำตัวเป่าแต่ดีกว่า <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วแนวหน้า นักดาบอีกแล้วผมอยากได้มังครับผม อยากได้มังฮะ ไม่มีเพราะว่ามันต้องใช้มัง2ตัวเนาะแล้วก็ใช้ตัวของ Bard ด้วยใช่ไหมครับถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย Druid กับ Berserker จำผิดอันนี้เป็น Druid นะ แนวหน้าเริ่มยืนไม่ไหวครับ แต่ไม่เป็นไรแนวหลังเราแข็งอยู่ใช้ได้ใช้ได้ สปิริตมา สปิริตอีก สงสัยต้องทำข้างหน้าอีกตัวหนึ่งว่ะ อันนี้ก็ทำแต่ซิลไม่ได้ เดี๋ยวขายนักดาบไปก่อน เฮ้ย ตัว refresh Monk โอเค โอ้โห หมดแล้ว งั้นเดี๋ยวซื้อเลยแล้วกัน Warrior มา แล้วก็ Druid โอเค จะได้มีตัวแท้งอีกตัวหนึ่ง ไป อันนี้ทำแต่เขียวได้แล้วครับ ไหวไหมน้อ ไหวว่ะ <laughs> ไหวเฉยเลย <laughs> ไหวเฉยเลยครับ เกือบไม่รอดนะฮะ เกือบไม่รอด คือผมต้องหาสปิริตขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ทำ Undine ดีไหมเนี่ย เพราะว่าถึงเวลาแล้วเนาะทำไปเลยแล้วกัน Undine จะได้มีตัว heal สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาตัวแท้งขึ้นไปยืนก่อน ไม่งั้นไม่ไหวครับ เพราะว่า คือตอนนี้เป็นตัวอะไรก็ได้แล้วอะคือเอามาแท้งไปก่อนเฉพาะกิจนะครับ แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยๆทำขึ้นมา เดี๋ยวนี้รอคิวครบก็ทำตัวเขียวได้เลย เป่าแตรกันปูนปูนเลย โอเค ทำสปิริตขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง มันต้องทำ4ตัวใช่ป่ะ เดี๋ยวเอาตัวถึกๆมายืนดีกว่าวะ ยังนึกไม่ออก อ๋อ นี่ไง Defender ไง เอามายืนเฉพาะกิจไปก่อน นี่พิซซ่าอีกอันหนึ่ง พิซซ่าอีกอันหนึ่งอะ มาเยอะๆมาเยอะ พอละ ไป จริงๆ น่าทำพระนะ ทำ priest อะ priest มันครบเครื่องดิ ต้องหาตัวแท้งอีกตัวหนึ่งว่ะ ไม่งั้นไม่ไหวเอ้ย quest spirit เอาดิ แต่ลำพังไอพวก monster มาผมก็จะเริ่มไม่ไหวอยู่แล้วนะ <laughs> เอ้ยหมดทำแตเขียวไปเลยแล้วกัน ไป ขึ้นไปแท้งหน่อย ขึ้นไปแท้งหน่อย ขาดสปิริตอีกตัวเดียวแฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำ high spirit อีกตัวแล้วกันจะได้ผ่าน quest โอเค และนี่มีสปิริต6ตัวแล้ว โอเค จัดไป ลุย ลุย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  เป่าแต่บ่อยๆหน่อยพวก เป่าแต่บ่อยๆเยี่ยม โอเค แถวหน้าไม่ไหวช่างมันเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป สุ่มฮีโร่มาดิ ได้ Chaser เหรอ Chaser ไม่ได้ใช้นะขายไปเลย เปลือง ใช้เดี๋ยวต้องใช้ Monk ใช่ไหม ใช้ Monk Wizard ก็ต้องเอ้ย Wizard มาแล้วนี่ผสมไปเลยแล้วกัน Druid เดี๋ยวนะซื้อเก็บอีกตัวหน่อยแล้วกัน นี่ได้พอดีเลยอ้าวแต่ซื้อไม่ได้ว่ะตังค์หมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยกันแล้วกันฮะอันนี้ มันมีซาลาแมนเดอร์ว่ะ จากสุ่มจาก quest ไงน่าจะได้อยู่อุ้ยโอ้โหซื้อไม่ทัน มีมาให้อีกสักตัวหนึ่งไหม โอเคโอเค ซื้อไม่ทันมา แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเชรสนะครับ แล้วเดี๋ยวต้อง Shaman มาแล้วใช่ไหมขาดไอ้สปิริตกับ ขาดหมดเลยอ่ะงั้นขายไปบ้างดีกว่าตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆเนี่ยขายไป นี่แล้วกันนักดาบขายไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องทำ ไม่มีว่ะ ทำ Enchanter อ่ะ พอไป ได้แค่นี้แค่นี้ เป่าแต่ไปเรื่อยๆ เป่าแต่ไปเป่าแต่เป่าแต่ เป่าแต่ไปเรื่อยๆยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวแล้วครับ เป่าแต่ไปเรื่อยๆครับปูนปูน เฮ้ยตั๋ว เอาไงดีวะ กดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย Exorcist โอ้โหนี่ส้มหล่นเลยเนี่ยส้มหล่นเลยอะ เอา Exorcist มาแล้วกัน คือเดี๋ยวมันขึ้นไอ อ่านว่าเนี่ยอีไลม์ได้เนี่ยคือตัวนี้มันตัวพระอะไรไงขึ้นไปเลยแล้วกันไหนๆก็โผล่หน้ามาแล้วขึ้นไปเลยแล้วกัน ตังค์ไม่มีแล้วเสียดายไปลุย จะได้มีตัวพระเพิ่ม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีคนฮิวให้ละ แต่ว่าจาก quest ก็เจออีไรเหมือนกันฮะ สู้เขาสู้เขาเป่าแต่ไปเยี่ยมสู้เขาสู้เขาเป่าแต่ <laughs> โอเค นึกว่าจะไม่รอด กดได้ตัวอะไร เชรสโอ้ยเยี่ยมเลยโคตรดวงดีเลยได้4ดาวติดกัน2รอบ ดีดีดีดวงดีดวงดี นี่มันเป็นตัวแท้งไงเดี๋ยวผมไม่มีตัวแท้งเดี๋ยวผมจะไม่ผ่านเอาจะทำแตรอีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้นะเนี่ย น่าจะได้น่าจะเดี๋ยวดูหน้างานก่อนแล้วกัน ทำ pre-summon เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะถึงบอสแล้วนี่ งั้นก็ ทำ Enchanter เลยแล้วกันครับมีตัว2อันพอดีดูจากวีแวร์แล้วไม่น่าได้ Enchanter ตัดมา Servant มาแล้วครับคราวนี้จะทำอะไรระหว่าง Chest กับ Silk พอทำ Silk ปุ๊บแถวหน้าหายไปตัวหนึ่ง แต่ทำ Silk แหละเพราะว่าจะได้มีนี่ไง สามารถผสมแต่ได้อีกตัวหนึ่ง เยี่ยมมากครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม งั้นทำไอ้ซิลแล้วกัน ทำแตรกตัวหนึ่งมา ปูนปูนเลยปูนปูน <laughs> เดี๋ยว ต้องหาคนแทงนี่ว่าลืมไป มันก็ไม่มีคนแทงเลยอะ ซวยแล้วเนี่ย มัวแต่ทำอะไรวะเนี่ยตัวแทงไม่มี เดี๋ยวนะขาดสปิริต ขายเลยพวกไม่ใช้ขายให้หมด เฮ้ยเจอสปิริตแต่ไม่มีตังค์เดี๋ยวดูรอบนี้จะไหวไหมเพราะว่ามันไม่มีตัวแทงไง <laughs> เดี๋ยวดูไหวไหมไม่มีตัวแทงนะครับมีตัวเดียว <laughs> ได้อยู่มีแต่สองแล้วไง การป้องกันที่ดีก็คือการโจมตีที่หนาแน่นเหมือนกันนะเนี่ย เอาละอันนี้ Enchanter มาละ Servant โอเคเอา Shred ไปก่อนละกัน ต้องหาตัวแท้ง ไปลุย มีตัวแทงเพิ่มก็ยังดีเป่าแต่ไปเป่าแต่ จะถึงบอสแล้วครับ เรียบร้อยโคตรชอบเลยตัวแตรเนี่ย ทำไมผมไม่ได้เร็วกว่านี้นะ อันนี้เดี๋ยวทำ Servant ได้ไหมเดี๋ยวดูดิ Shaman Enchanter Enchanter ได้ละ มีตั๋วปะวะมีทำเลยขึ้นไป Servant ไม่มีตัวแท้งอีกแล้ว <laughs> ซิล <laughs> เอาไงเลยวะเนี่ยช่างมันแล้วกันคือเรามีนี่ไม่เป็นไร พิซซ่าครับผมจัดไปเด้ พิซซ่าไป สปิริตเหรอทำตัวอื่นไม่ทันแล้วล่ะช่างมันอะแค่นี้แหละไปลุยเลยผ่านอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่ามีพิซซ่านะครับ ไปเป่าแต่ปูนปูน ปูนปูนไปไปไป ปูนปูน <laughs> เรียบร้อยครับผมชนะครับ ก็ Alchemist นี่ใช้ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราทำตัว5ดาวไม่ทันอ่ะ เหลือเผื่อในอนาคตมีลีกสำหรับ4ดาวนะโหผมว่าใช้ได้เลยครับสำหรับ Alchemist นะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะก็น่าจะเห็นภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วครับก็เป็น4ดาวตัวละครลับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนธาตุให้กับศัตรูให้เราเนี่ยชนะทางศัตรูด้วยนะครับแล้วก็มีการลด defense เวทนะครับซึ่งเราเนี่ยโจมตีเป็นเวทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจัดไปครับผมกับ Alchemist ครับ